สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับก็พบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับสถานีรถไฟบ้านแหลมนะฮะ สำหรับสถานีรถไฟบ้านแหลมเนี่ยก็เป็นสถานีต้นทางนะในเส้นทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองนะครับผมซึ่งเส้นทางรถไฟสายแม่กลองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะก็คือช่วงที่หนึ่ง วงเวียนใหญ่มหาชัยนะแล้วก็ช่วงที่สองก็คือบ้านแหลมแม่กลองนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะสำหรับสถานีรถไฟบ้านแหลมนะตั้งอยู่ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมสถานีก็จะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะ อันนี้ก็บรรยากาศริมแม่น้ำนะครับผม มีสะพานไม้นะให้เดินชมบรรยากาศป่าชายเลนนะบริเวณด้านหน้าสถานีนะครับผมแล้วก็ เป็นแม่น้ำท่าจีนนะ ครับก็พาเอามาชมวิวบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนนะครับผมมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นต้นไม้นะต้นไม้ป่าชายเลนนะครับผม น่าจะพวกต้นลำพูหรืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะ ที่เราเห็นเป็นวัดนี้นะก็คือวัดแหลมสุวรรณารามนะครับผมอยู่ด้านข้างสถานีรถไฟบ้านแหลมนะ นี่ก็มีพวกเรือประมงนะ ข้ามไปตรงนู้นนะก็อาจจะไปสถานีรถไฟมหาชัยได้นะ ซึ่งผู้ที่เดินทางมาจากวงเวียนใหญ่เนี่ยแล้วก็จะนั่งรถไฟต่อไปแม่กลองนะก็ต้องนั่งเรือข้ามมาท่าฉลอมก่อนนะแล้วก็มาต่อรถไฟที่นี่นะครับผม บรรยากาศนะเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาที่บริเวณสถานีแล้วนะก็ มาดูสถานีกันนะครับผมว่าลักษณะเป็นไงบ้างนะนี่ก็มีการตกแต่งด้วยรูปรถไฟนะ อาคารสถานีเนี่ยก็เป็นอาคารไม้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะ นี่นะสถานีบ้านแหลม นี่นะ มีตารางรถไฟบอกนะครับผมอันนี้เป็นช่องขายตั๋วนะ นะครับผม นี่นะตารางรถไฟนะ แล้วก็ทางด้านนี้นะก็มีขบวนรถไฟจอดอยู่นะครับผมนี่นะเป็นรถสายแม่กลองนะ รถดีเซลราง ก็สำหรับขบวนนี้นะก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับผมจากบ้านแหลมไปแม่กลองนะ ออกจากสถานีบ้านแหลมเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผม นี่ก็ห้องน้ำนะมีการประดับตกแต่งนะด้วยรูปรถไฟเออก็ดูสวยงามดีนะครับผม <laughs> นี่นะ ห้องขายตั๋วนะครับแล้วก็ที่นั่งรอของผู้โดยสารนะอันนี้ก็ระฆังสถานีนะ ก็บริเวณในสถานีนะก็จะมีเหมือนกับเป็นพวกร้านขายของนะแล้วก็เป็นบ้านเก่าๆนะ นี่ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยร้านขายของจะเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นบ้านนะ ก็จะเป็นชานชาลานะครับยาวไปตลอดแนวนะ ครับก็สำหรับทางด้านนี้นะครับก็จะมีพวกรูปภาพเก่าๆของเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะ เราก็ดูพวกภาพในอดีตนะนี่นะ อ่า อ่าก็ถือว่าดีนะผมอ่ามีการหาติดรูปภาพไว้นะให้หาชนรุ่นหลังเนี่ยได้มาดูนะผมผมก็เกิดไม่ทันนะยุคพวกนี้ อ่ามีรถจักรไอ้น้ำนะครับแล้วก็เนี่ยพวกรถดีเซลรางเก่าๆนะครับผม นะครับก็เดินมาดูเรื่อยๆนะ นี่ก็ยังคงเป็นพวกนะบ้านคนนะผม แล้วก็นี่ก็มาถึงสุดชานชาลานะบริเวณหัวขบวนของรถไฟนะอ่าซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักขบวนรถก็จะออกนะครับผม ครับก็บรรยากาศบริเวณหัวชานชาลานะอันนี้เราก็มาดูขบวนรถไฟออกจากสถานีบ้านแหลมนะครับผม ขบวนสี่สามแปดเจ็ดนะบ้านแหลมแม่กลองนะ ก็เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับ ก็พ่วงมาด้วยกันสี่ตู้นะ ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็สำหรับสถานีต่อไปนะครับที่ถัดจากสถานีบ้านแหลมเนี่ยก็คือที่หยุดรถโรงพยาบาลนครท่าฉลอมนะแล้วก็ที่หยุดรถท่าฉลอม ตลอดปลายทางนะจนถึงสถานีแม่กลองนะ ทางด้านซ้ายนะก็มีการสร้างโรงรถดีเซลรางนะครับผมที่สถานีบ้านแหลมแห่งนี้นะก็มีความคืบหน้านะด้านในเนี่ยก็มีการวางรางเรียบร้อยนะครับผม ที่ผมเคยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะ ครับก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากเห็นบรรยากาศที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะผู้ที่ยังไม่เคยมา ผู้ที่ยังไม่เคยมานะครับผมแล้วก็ยังไม่เคยเห็นนะวันนี้ก็ได้มาจัดให้ทุกท่านได้ชมนะครับผม บรรยากาศในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยมานะครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับผมที่บรรยากาศไม่เหมือนเส้นทางสายอื่นๆเนี่ยก็คือบรรยากาศนาเกลือนะครับผมนะ แล้วก็บรรยากาศป่าชายเลนนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะก็มาพบกับผมได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามหาอะไรมานำเสนอนะที่เกี่ยวกับรถไฟนะบรรยากาศตามสถานีที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ก็มาพบกับผมในคลิปหน้าได้นะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ